สนับสนุนเบิ่งข่าวเมืองอุดรโดย สนใจอยากสร้างโรงงานผลิตอาหารและเครื่องสำอางใช้ทุนน้อย ติดต่อดรเภสัชโทร ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า เก้า สอง เก้า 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 สาม ช่องคุณภาพระดับโลก ซี ที เอช ความสุขครบรสสำหรับทุกคนในครอบครัว
เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที นางไพ ไกรยราช อายุ ห้าสิบหก ปี อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ หมู่ หนึ่ง ตำบลเชียงยืน อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี เข้าแจ้งความร้องทุกข์กับร้อยตำรวจเอกอาทิตย์ สอทา พนักงานสอบสวนสภ.เมือง ว่าเด็กหญิงเอ นามสมมุติ อายุ สิบสอง ปี หลานสาวหายออกจากบ้านช่วงบ่าย สี่โมงเย็น ของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมา ในขณะอยู่บ้านตามลำพัง ซึ่งตนออกไปทำงานก่อสร้างภายในตัวเมืองอุดรธานี กลับมาก็ไม่พบหลานสาว สอบถามเพื่อนบ้านทราบว่าเห็นนางสาวเบล อายุประมาณ ยี่สิบ ปี คนในหมู่บ้านเดียวกัน ขี่รถจักรยานยนต์มารับหลานสาวชวนไปเป็นเพื่อนเข้าไปในตัวเมืองอุดรธานี จนกระทั่งเช้าวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน ยังไม่กลับมาบ้าน จึงได้โทรศัพท์หาหลานสาว บอกว่าอยากกลับบ้านพัก โดยขังไว้ในบ้านหลังใหญ่ไม่ทราบว่าอยู่ไหน หลังจากนั้นก็ติดต่อไม่ได้ ตนตามหาทุกที่ก็ไม่พบหลานสาวหรือวี่แววที่จะเจอตัวเลย เกรงว่าหลานสาวจะได้รับอันตรายหรือมีสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น จึงมาแจ้งความให้ตำรวจช่วยติดตามหลานสาวกลับคืนมาให้ด้วยดังกล่าว
สนใจอยากสร้างโรงงานผลิตอาหารและเครื่องสำอางใช้ทุนน้อย ติดต่อดรเภสัชโทร ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า เก้า สอง เก้า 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 สาม ช่องคุณภาพระดับโลก ซี ที เอช ความสุขครบรสสำหรับทุกคนในครอบครัว